ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทักทายกันจากประเทศออสเตรีย ตอนนี้บีกำลังทำอาหารเช้าให้แฟนกับลูกชาย วันนี้ค่ะ แฟนของบีก็จะเปลี่ยนประตูบ้านนะคะ ลูกชายก็เลยจะมาช่วยค่ะ มาแต่เช้าเลย บีก็เลยได้ทำอาหารเช้าให้เขาสองคนนะคะ วันนี้แผนของเราก็คือเราจะเปลี่ยนประตูบ้านค่ะ แฟนจะยกประตูบ้านออกเนาะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะหนัก ก็เลยให้ลูกชายมาช่วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ที่ออสเตรียนะ ฝนตกเกือบทุกวันค่ะ ออกไปทำงานข้างนอกไม่ได้ พวกเราก็เลยหางานในบ้านทำนะคะ หลังจากที่แฟนกับลูกชายค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วนะ เขาก็จะออกไปที่โอบินะคะ ในตัวเมืองนอยเลงบาก เพื่อที่จะไปซื้อประตู แล้วก็จะมาช่วยกันยกประตูออกค่ะ
Ja, alles war wieder leiwand. Die Mama hat sich da so eine praktische Couch eigentlich gekauft gehabt. Elektrisch verstellbar und super gemütlich. Schaut aber optisch eigentlich nicht schön aus. Also mir gefällt es optisch nicht.
Ist das bitte behindertengerecht oder was?
Ah, drückst auf den Knopf, die Fußlehne geht raus und
Also, was?
spielt um das Fuß. Zwischen
อันนี้ก็คือประตูอันใหม่ที่แฟนของบีกับลูกชายไปซื้อมา แล้วก็ช่วยกันยกมาไว้ตรงนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 500 ยูโรค่ะ และอันนี้ก็คือประตูอันเก่านะคะ ที่เราจะเอาออก
Ganz am Anfang haben sie wollen am Standel für die, was habe ich gesagt, Erdbeeren oder Kirschen 30 Euro am Anfang. Für ein Kilo 30 Euro.
Kirschen von Hofer, Guter, 10 Euro pro Kilo.
Ja.
Kirschen.
Ja, aber dann haben sie auch Cousin auf die Stange 10 Euro, halbe Kilo.
Also lass die Panda.
Nein, wir haben immer für die Kunden noch, ne? Tabak und für Kirschen auch.
หลังจากที่แฟนของบีนะคะ เขากลับมาจากการซื้อประตูเนาะ ก็เป็นช่วงบ่าย เขาก็บอกว่าเขาหิวข้าวมากๆนะคะ บีก็เลยทำซุปเนื้อให้เขาทาน ซุปเนื้อนะบีเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ มันก็เลยไม่ได้ยุ่งยาก หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้ว เขาก็เลยลองชิมนะคะ ไอศครีมที่บีทำเอง เป็นไอศครีมรสกล้วยแล้วก็รสสตรอเบอรี่ค่ะ เราก็เลยคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องผลไม้นะคะ ว่าราคาผลไม้มันราคาเท่าไหร่ อะไรที่ว่าทำไอศครีมได้บ้างนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ลูกชายก็จะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าเราไม่มีงานให้ลูกชายช่วยแล้วนะคะ
พอลลี่วินนิก
ประตูที่เราซื้อมานะเพื่อนๆ มันเป็นประตูที่จะต้องใส่กรอบก่อนนะคะ มันก็จะต้องอัดซิลิโคน แล้วก็จะต้องฉาบปูนนะคะ ให้มันสวยงามแล้วถึงจะเอาประตูมาใส่ได้ หมาของลูกชายนะชื่อพอลลี่นะคะ หมาของบีชื่อโทนี่ พอลลี่เขาไม่ชอบนั่งรถนะคะ เวลาที่จะให้ขึ้นรถนะมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะ จะไม่เหมือนโทนี่นะ ถ้าบอกโทนี่นะให้ขึ้นรถกระโดดขึ้นเลย แต่พอลลี่นะคะ เรียกหลายครั้งมากๆเลย เพราะว่าเขาว่าไม่ชอบนั่งรถนะคะ ลูกชายกับแฟนบีนะคะ เขาค่อนข้างที่จะสนิทกันนะ ก็จะไปมาหาสู่กันนะคะ แล้วก็มีอะไรก็จะช่วยเหลือกันตลอด มีอะไรก็จะคุยกันตลอดนะคะ อย่างบีกับแฟนนะก็จะไม่ค่อยเก่งเรื่องเทคโนโลยีนะคะ ลูกชายก็จะมาช่วย หรือว่าบางทีอะค่ะ สั่งของตามออนไลน์อย่างเงี้ย ก็จะให้ลูกชายสั่งให้ ลูกชายนะคะก็เป็นหนุ่มโสดนะ ทำแต่งานนะคะ ไม่มีเวลาทำกับข้าว เวลามาเยี่ยมหาพ่อบีก็จะทำกับข้าวให้เขากินตลอดนะ บางครั้งบีก็ทำอาหารบ้านเขา บางครั้งบีก็ทำอาหารไทยค่ะ สลับกันไป ทั้งแฟนแล้วก็ลูกชายค่ะ เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ทำอะไรให้เขาก็กินค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็ได้งานไม่เยอะนะคะ ก็ได้แค่ไปซื้อประตูมาเตรียมเพื่อที่จะเปลี่ยน
Na gut, dann hören wir uns morgen, gell? Servus.
ตอนนี้นะคะก็เข้าครัวอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำอาหารเย็น อาหารเย็นของบีวันนี้บีจะทำกุ้งกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ที่ทำจากผักชีด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกลงไปนะคะ แล้วก็มีผักชีที่เราปลูกเองนะคะ ใส่ลงไปด้วย ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ อันนี้เป็นหอมดองนะคะ เราไม่มีกระเทียมดอง เราก็ใช้อันนี้แทนนะ อันนี้มีขายนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าเลย น้ำมะนาว โอเคแล้วนะคะ ละเอียดแล้วจ้า ตอนนี้นะคะบีกำลังจะทำอาหารเย็นค่ะ เมนูอาหารเย็นของบีวันนี้ก็คือ กุ้งปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทย เวลาที่บีทำอาหารประเภทซีฟู้ดนะคะ ถ้าทำให้แฟนทานอะ แฟนของบีอะค่ะ เขาก็จะชอบกินแบบย่างนะคะ เป็นแบบแห้งๆ เขาจะไม่ชอบให้เราผัดหรือว่าเราต้มนะคะ บีก็เลยทำกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยของบีนะคะ แบบใหม่นะคะ ก็คือบีจะทอดกระเทียมให้เหลืองก่อนค่ะ แล้วก็แยกพักไว้นะคะ จากนั้นบีก็จะมาทำน้ำซอสนะคะ น้ำซอสเราก็ทำปกติเลยค่ะ ใส่เกลือพริกไทยนะคะ ชูรสรสดีนะคะ ปรุงแล้วก็ใส่น้ำมันหอยให้เขาเหนียวๆหน่อยค่ะ แล้วก็เอากระเทียมที่เราอะทอดกรอบแล้วอะค่ะ เอามาผสมกับน้ำซอส หลังจากนั้นนะคะบีก็จะตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดเดียวนะคะ เพื่อที่จะไปเคลือบตัวกุ้งกับปลาหมึกค่ะ แล้วก็จี่ในกระทะนะคะ ให้เขาอะสีเหลืองสวย หลังจากที่บีจี่กุ้งกับกระเทียมนะคะ มาสักพักได้สีตามที่บีต้องการแล้ว บีก็จะเอาน้ำซอสนะคะ ที่บีทำผสมกับกระเทียมนะคะ เอาลงไปในกระทะค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเคลือบตัวกุ้งแล้วก็ปลาหมึก หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะโรยพริกไทย ตอนนี้กุ้งปลาหมึกทอดกระเทียมพริกไทยของบีนะคะ ก็เสร็จแล้ว บีก็จะจัดจานนะคะเสิร์ฟ คนที่นี่นะคะ เวลาที่เขาทานปลากุ้งหรือว่าปลาหมึกเขาก็จะชอบกินกับมะนาว แต่ว่าวันนี้ค่ะบีปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดให้แฟนนะคะ มันก็จะได้ทั้งความเปรี้ยวแล้วก็ความเผ็ด และคนที่นี่นะคะเขาก็จะนิยมทานไวน์นะคะ คู่กับอาหาร ไวน์ที่เขาจะทานเขาก็จะแยกประเภทถ้าเป็นเนื้อวัวนะคะ เขาก็จะทานกับไวน์แดง แต่ถ้าเป็นประเภทซีฟู้ดเนื้อปลาหรือว่าเนื้อหมูนะคะ เขาก็จะนิยมกินกับไวน์ขาวค่ะ
Super, Schatz.
โอเค
Einer der Hauptgründe, warum Meerschweinchen als Haustiere gelten, ist, dass sie
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่ง นะเพื่อนๆ อากาศนะคะเป็นแบบนี้เลย ยังไม่มืดเลยนะคะ ฝนมันทำท่าจะตกค่ะ กินฮัปปี้ ฮัปปี้ ฮัป อย่าเปล่า Alles gut โอ้โห Hallo Ali alles gut บัว มา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโทนี่นะครับเร็วๆเอาไง เอา <laughs> มีความสุขที่สุดนะคะก็โทนี่นะ กินนอนเล่นฮะ เราอะ เห็นแฟนบีกินไงคะไปใต้โต๊ะแล้วจะไปหาอะไรกินเผื่อมีอะไรร่วง เรื่องกินนี่ขอให้บอก เรื่องใหญ่